ตั้งแต่เปิดโตปริญญาโทครูดนตรีประจำการ มานั่งฝันหวานหากได้เรียนคือสิมีแหง เป็นไปดังฝันเมื่อตัวฉันเป็นหนึ่งในนั้น สิพาความฝันตั้งใจไปเรียนมหาลัย พอมาเริ่มเรียนทุกคนร่วมแรงปั้นแต่งความฝัน ช่วยกันฝ่าฟัน การเรียนเร่งเพียรศึกษา ปัญหาตามมาสัญญาลาสิว่าจังใด มันเจ็บในใน ยุ่งยากกะสิอดเอา ปอโทรุ่นแรกแปลกๆแต่เป็นความจริง หลักสูตรพึ่งพิงการศึกษาพัฒนาเด็กไทย ดนตรีศึกษา ทุกวิชามีปรัชญานาชัย ส่งเสริมเด็กไทย ให้ก้าวไกลสู่โลกสากล หากจบโครงการปอโทอย่างฉันคงบ่ลืมเลือน คำว่าเป็นเพื่อนเป็นครูที่ดีมีอาจารย์สั่งสอน ขอทำหน้าที่ครูดนตรีตลอดถาวร สมกับที่ท่านสอน ดนตรีเป็นวิชานักปราชญ์ สมกับความสามารถ ว่านักปราชญ์นั้นคือครูดนตรี ใจเหนียวแน่นแฟนได้แฟนละมารวมมาซอย บุญน้อยๆละเฮารวมสุคน จากไปดนเราบ่เคยเห็นหน้ามาเจรจาละเว้านัวหัวมวนชวนกันเว้าละแต่แม่นเรื่องงานช่างสุขสำราญเมื่อได้เจอหน้าช่างสุขสำราญละเมื่อได้พอหน้าช่างสุขอุราละเมื่อได้เว้าพื้นได้เป็นตัวยืนยามจาเว้า ยามจาเว้า ออกกลางเหนือใต้อีสานได้มาเจอกัน ดังเป็นสวรรค์นำพาเรามาพบกัน ถูกใจวันนี้เรามีซึ่งกันและกัน เพียงเราเท่านั้นสุขกันให้เต็มอุรา มามือนี้มีแนวดีละมาตุ่มมาโฮม ผู้ลังคนละมีครับมีแก้มแถมเหล่าเบียร์น้ำรวมสังสรรค์ละงานดีปีนี้ครบยี่สิบปีละวิไลพร้อม มีของดีๆฟรีๆเมียนศิลับอยู่โรงเรียนให้มันแจ้งฟ้าสีแดงๆสิเมื่อบาน สอดแจ้งจังปาง จังสิเมื่อบาน